วันนี้มีงานที่พรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นงานใหญ่หนึ่งในกำหนดการ agenda ที่สำคัญและคนจับตามองนั่นก็คือการเปิดตัวนายกอบจครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็เปิดตัวมาประมาณ ไม่กี่จังหวัดมาก เอาเฉพาะจังหวัดที่พร้อมๆก่อน แต่จังหวัดที่เปิดมาแล้วตะลึงพึงเพลิดนั่นก็คือพะเยา ซึ่ง พะเยานั่นก็คือน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ คุณอัคราพรหมเผ่า ตอนนี้เนี่ยมาสวมเสื้อ พรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวเพื่อลงชิงตำแหน่งนายกอบจครับ แน่นอนมันถูกเชื่อมโยงออกมาว่าตกลงแล้วร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรเนี่ยตกลงแล้วจะกลับบ้านหรือเปล่า บ้านนั่นก็คือพรรคเพื่อไทย ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คืออีกหนึ่งสัญญาณนะ แต่ว่าอย่างที่บอก ก็ ถ้าไม่ได้สังกัดพรรคเนี่ยปกติเขาก็จะลงในอิสระเช่นเดียวกัน ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่พะเยามาโดยตลอดนะครับ แล้วการที่ส่งน้องชายมาลงในนามของพรรคเพื่อไทยจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองใดๆหรือไม่